น้องเกลกินข้าวเหนียวไก่ทอด ยกไหล่จอยเวอร์น่าอร่อยสุดๆ
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
น้องเกลกินข้าวเหนียวไก่ทอด ยกไหล่จอยเวอร์น่าอร่อยสุดๆ มัดรวมความน่ารักได้ไม่เว้นวันจริงๆสำหรับความน่ารักของน้องเกลลูกสาวของแม่ชมพู่ อารยา กับพ่อน็อต วิศรุต สาวน้อยที่มาสร้างสีสันและความสุขให้พี่ป้าน้าอาได้ทุกวันจริงๆ อย่างคลิปล่าสุดที่แม่ชมเพิ่งจะโพสต์ลงอินสตาแกรมน้องเกลที่กำลังนั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดอย่างอร็ดอร่อย ยิ่งทำกัดข้าวเหนียว ก็คือสะใจพี่ๆ มาก น้องเกล กินอะไร ก็ดูอร่อยไปหมด ท่าทางตุ๊กติ๊กมีความสุข enjoy เวอร์กับการกินไก่ทอด กินไปยกไหล่ไป เอ็นดูความน้องเกลจริงๆ สงสัยว่า ต้องมีหลายคนไปหากินตามแบบน้องเกลแน่ๆ งานนี้ทำเอาพี่ๆเข้ามา ดูคลิปวนไปหลายรอบ ทั้งกดไลค์และคอมเมนต์ด้วย เช่น น่ารักจังเลย พากินไก่ หิวแล้วให้กินเอง ช่วยเหลือตัวเอง ชอบการเลี้ยงลูกของแม่ชม น้องกิน แบบน่าอร่อยมาก น้องเกล อยากกินตามเลยเนี่ย ที่สุดที่สุดที่สุด เจ๊ทานไก่ได้ฟินมากค่ะ FC หิวไก่ทอด ตามเจ๊แล้ว กินน่าอร่อยมากครับ คนรวยกินไก่ ยักไหล่ enjoy ค่ะอ่ะฮ่าฮ่าฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ